สวัสดีนะครับนักเรียนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนนะครับบทที่2นะครับเรื่องจำนวนจริงนั่นเองนะครับยังเป็นยังไงนะฮะก็ ลองมาดูกันเลยนะครับ นะครับ ตอนแรกนะครับในคาบนี้นะครับเราจะ ได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับจำนวนนะครับว่ามีที่มาอย่างไรบ้างนะครับ และก็ เราก็จะได้รู้ว่าระบบจำนวนนะครับแบ่งเป็นกี่ประเภทนะครับมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตอนแรกนะครับครูขอย้อนอดีตไปก่อนแล้วกันนะครับว่า ให้ทุกคนเนี่ยจินตนาการนะครับว่า ให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในยุคที่ไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับแล้วก็ไม่มีรถ นะครับแล้วก็ยังไม่มีภาษาเขียนอีกด้วยนะครับ นักเรียนสงสัยไหมครับว่า เราจะแสดงจำนวนกันยังไงครับ นึกไม่ออกใช่ไหมไปดูกันเลยนะครับ ในยุคที่มนุษย์เริ่มเลี้ยงสัตว์นะครับ ผู้คนนะฮะก็สงสัยนะครับว่า จำนวนสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยมันมีกี่ตัว นะครับพอเริ่มสงสัยแล้วนะครับก็เริ่ม ใช้รอยขีดนะครับขีดตามต้นไม้บ้างนะครับขีดเขียนบนพื้นบ้างหรือขีดเขียนตามโขดหินต่างๆบ้างนะครับ เริ่มใช้รอยขีดเสร็จแล้วนะครับก็ ใช้สิ่งของแทนจำนวนนะครับ ใช้การนับนิ้วบ้างนะครับใช้เศษกิ่งไม้ หรืออาจจะใช้เศษก้อนหินนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับพอ หมดยุคของการใช้สิ่งของนะครับก็เริ่มใช้เป็นสัญลักษณ์แล้วนะครับพบเห็นได้จาก ในพีระมิดนะครับในประเทศอียิปต์ นะครับซึ่งความหมายของสัญลักษณ์แต่ละตัวนะครับก็ เนี่ยครับดังนี้เลยนะครับเลข1ก็จะเป็นขีดนะครับเลข10ก็จะเป็น โค้งๆนะครับมาจากเกือกม้าเนาะแล้วก็เลข100จะเป็นขดๆคล้ายๆกับขดเชือกนะครับเลข 1,000 ก็แทนด้วย ดอกไม้นะครับเลข 10,000 แทนด้วยนิ้วนะครับเลข 100,000 เนี่ยจะแทนด้วยกบแล้วก็เลข1 ล้านแทนด้วยคนนั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ของจำนวนในแบบต่างๆนะครับในของแบบประเทศต่างๆเลยเนาะก็จะมีอียิปต์นะครับ บาบิลอนนะครับโรมันนะครับซึ่งของโรมันเนี่ยก็ยัง พบเห็นอยู่บ้างนะครับของจีนนะครับของอินเดียแล้วก็ของมายันของแอโรบิกแล้วก็ตัวเลขไทยนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของระบบจำนวนกันบ้างนะครับ โครงสร้างนะครับ อันดับแรกเลยใหญ่ที่สุดคือจำนวนทั้งหมดนะครับ บนโลกใบนี้เลยนะครับ ซึ่งจำนวนทั้งหมดเนี่ยเราจะถูกแบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ คือ จำนวนจริง นะครับ และก็ จำนวนจริงนะครับ คือจำนวนที่สามารถหาค่าได้นะครับ และอีกหนึ่งจำนวนคือจำนวนจินตภาพนะครับ คือจำนวนที่หาค่าไม่ได้นั่นเองไม่นิยามนะครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่น1ส่วน0อย่างนี้นะครับ หรือว่าค่ารากที่2ของลบ2นั่นเองนะครับ หรือ เราจะเห็นว่าจำนวนนะครับถูกแบ่งเป็น2จำนวนแล้วนะจำนวนจริงกับจินตภาพนะครับ คือหาค่าได้และหาค่าไม่ได้นั่นเองนะครับ ต่อไป จำนวนจริงนะครับจะถูกแบ่งเป็น2ประเภทเหมือนกันนะครับจำนวนแรกนะครับจำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะนะครับ ก็คือจำนวนที่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้นั่นเองนะครับ และก็จำนวนอตรรกยะก็จะถูก แบ่งเป็นจำนวนที่เขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้นะครับ เช่นค่าพายนะครับ ค่าพายเนี่ยที่นักเรียนเห็น 22 ส่วน 7 นั้นนะครับ คือ เป็นค่าประมาณนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่ารากที่2ของ2นะครับ ซึ่งค่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือ 1.414 ไปเรื่อยๆนะครับ ยาวมากนะครับ แล้วก็ทศนิยมที่ไม่ซ้ำนะครับ จากนั้นนะครับจำนวนตรรกยะเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น2ประเภทอีกนะครับ เป็นจำนวนเป็นเศษส่วนนะครับที่ไม่เป็นจำนวนเต็ม นะครับ เช่น1ส่วน2นี่นะครับ3ส่วน4นะครับ หรือว่าทศนิยมซ้ำและจำนวนเต็มนะครับ ก็จะถูกแบ่งออกเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ ก็จะเป็นจำนวนที่มีเลขลบติดอยู่ข้างหน้านะครับ0นะครับ ก็คือเลข0นั่นเอง แล้วก็ จำนวนเต็มบวกนะครับ ก็คือเลขจำนวนนับธรรมดาเนาะ1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็โครงสร้างระบบจำนวนนะครับ ก็มีดังนี้เลยนะครับ ก็โครงสร้างของระบบจำนวนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ยังไงนักเรียนก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ